นะครับเจ้าขงเบ้งนะครับเป็นไก่ หนุ่มขึ้นฝูงคัดขึ้นมานะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด ก็ ออกเดินทางแต่เช้านะครับไปเชียร์เจ้าขงเบ้งกัน นะครับ คู่ต่อสู้นะครับ บอกมาว่าเห็นคลิปแล้วนะครับเห็นคลิปของเราแล้ว นะครับ คู่ต่อสู้บอกว่าเห็นคลิปของเราแล้วนะครับ ก็ นะครับหวังว่า จะได้ชนกันนะครับหวังว่าจะได้ชนกัน นะครับ ขอแค่ได้ชนนะครับ สำหรับ ทีมงานของเราก็พร้อมไปสู้เต็มที่นะครับ พร้อมไปสู้เต็มที่ขอแค่ได้ชนนะครับขอแค่อย่าถอน นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับติดตาม เลยนะครับ ของเรานะครับเป็นเชิงเป็นปักไว้ นะครับ ของเขาเป็นพม่านะครับของเราตอปิด ตอปิดสามรอบนะครับของเขาตอปิดหกรอบนะครับ ของเขาอายุดีกว่านะครับ แต่ก็ไม่กี่เดือนนะครับก็ เดือนสองเดือนสามเดือนนะครับไม่เกินนี้ นะครับอายุนะครับ แต่ ต้องวัดดูแข่งกันนะครับของเขาก็เป็นพม่าตีเชิงตัวเก่งนะครับ ของเราเป็นไก่ใหม่นะครับเป็นไก่หนุ่มเลยนะครับ ไล่ปั้มมาก็เตะ แค่ที่ฟาร์มนะครับ แค่เตะแค่ที่ฟาร์มแล้วก็เอาไป เตะเลยติดมัดจำเลยนะครับเปิดไฟแรกหมื่นพันเลย นะครับ ก็ รอชมกันนะครับพรุ่งนี้ขอแค่อย่าถอน นะครับ ขอแค่อย่าถอน นะครับ ส่วน เรื่องได้เล่นไม่ได้เล่นนั้นนะครับได้เล่นแน่นอนนะครับได้เล่นแน่นอน นะครับขอแค่คู่ต่อสู้ อย่าถอน นะครับได้เล่นแน่นอน นะครับ ถ้า ฝั่งพม่านะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เล่นนะครับท่านใดที่ยังไม่เล่นและอยากเล่นนะครับ ผมมีเสมอตัวเชิงให้อีกนิดหน่อยนะครับเสมอตัวเชิงให้อีกนิดหน่อย นะครับ โอเคครับผมฝากติดตามด้วยนะครับเจ้าขงเบ้งนะครับสวัสดีครับ